โอ้ยเร็วมาก มาถึงแล้ว วิวสวยมาก อันนี้คือเรากำลังจะเดินไปที่แพนะคะ น้องผีเสื้อมาทักทาย อันนี้เรามารอบที่2แล้วนะคะ ก็คือตั้งใจมาถ่าย vlog ให้เพื่อนๆรู้ <laughs> ให้เพื่อนๆได้ดูเลยว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าคนที่ชอบความสงบนะคะ ก็แนะนำให้มานอนแพ แต่ว่าคนที่มาคนเดียวหรือว่าขี้กลัวอะไรเงี้ย ตอนแพตอนกลางคืนเขาก็จะแบบค่อนข้างมืดแล้วก็เงียบมากๆ เขาก็จะมีแบบตึกไว้ด้วย เดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นตึกแบบห้องดีๆเลยค่ะ มี2แบบให้เลือก อันนี้เรามานอนแพ ช่วงนี้น้ำขึ้น ตอนที่เรามานี่เป็นต้นเดือนมีนานะคะ ก็จะค่อนข้างร้อนเลยค่ะทุกคน อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเล่นน้ำ อันนี้คือห้องของเราค่ะ เป็นแบบนี้ มีโซนนั่งเล่นข้างนอกนิดหน่อย แล้วก็ดูวิวคุ้งแม่น้ำ กินอะไร นี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เดียโอ้สวยงามมากขอบคุณค่ะ
ปงเปงปงเปง ไปนั่งกัน ก็จะมืดนิดนึงนะคะ แล้วก็มันเป็นธรรมชาติเนาะ ก็จะมีเสียงจักจั่นเสียงจิ้งหรีด แล้วก็เงียบ เงียบมาก ห้องอาหารเขาก็ยังมีเปิดเพลงกันอยู่นะคะ แต่ว่าเรากำลังเดินกลับที่พักแล้ว ซึ่งถ้าโซนที่พักของเราอะค่ะ ก็จะค่อนข้างเงียบ ตะดามถึงแล้ว เช็ด โทนเนอร์นะคะ เช็ดครีมกันแดด ทำให้ผิวแบบสะอาดไม่ เป็นสิวง่าย พรุ่งนี้ก็มี plan ว่าจะไป แช่บ่อออนเซ็นแล้วก็ไปสปาหินนิลดำแล้วก็ตอนเช้าจะมี อะไรนะ ล่องแพ มีล่องแพด้วย อีก15 นาที4 ทุ่ม บาย ก็เดี๋ยวเรานะคะจะไป ล่องไปกินอาหารเช้านะคะ แล้วก็ไปล่องแพแล้วก็ไปออนเซ็นกันต่อ น้องบานแล้ว ตอนกลางคืนผุกตอนเช้าบาน ที่บ้านก็มีนะ แต่ว่าไม่ ใบไม่เยอะขนาดนี้ เพราะว่าที่บ้านเราไม่ค่อยมีแดด
นี่เห่ามา นี่เห่า นี่เห่ามา
เหมือนเหรอ
<laughs> หน้าหมวยอย่างนี้
เตรียมขึ้นเรือ
And I let somebody know me better. I thought that I would miss her more, but I wake up and I feel better. 'Cause I let somebody, let somebody, let somebody go. We've been going on forever. There's no more crying on the floor. And she said it's now or never. So I let somebody, let somebody, let somebody go. Ooh. I let somebody, let somebody, let somebody go. Ooh.
เดินต้องเดินงี้ต้องเดินงี้
I let somebody, let somebody, let somebody go. And I let somebody know me better.
เอ้ย
I thought that I would miss her more, but I wake up and I feel better.
7 เมตร เก่งมากจ้า
เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> อย่าไปไกลอย่าไปไกล
กลัวเหรอ เขาไม่ได้ไปไกลเขาก็เลี้ยวไปตามทาง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมีตัวหมีอะน้ำมันพัดไป เดี๋ยวคอยดูนะ
เย็นไหม
กิฟถ่ายเดี๋ยวเราจะปล่อยมือดูว่า สายน้ำ เนี่ยไปแบบ ไปตามกระแสน้ำเลย
<laughs>
เย็นสบาย
มีพี่ต้าบังคับแพให้ เขาก็จะลากเรือไปตรงนู้น แล้วก็ให้เราลอยมาตรงนี้ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่พักเรา
And I let somebody know me better.
หายไปแล้ว
I thought that I would miss her more, but I wake up and I feel better. 'Cause I let somebody, let somebody, let somebody go. We've been going on forever. There's no more crying on the floor. And she said it's now or never. So I let somebody, let somebody, let somebody go.
ชื่อว่า Rock Valley Hot Spring and Fish Spa สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขายอะไรเตยขอบคุณค่ะ ถ้าคนที่มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดัน เป็น มะเร็ง เป็นมะเร็งเป็นโรคกระดูกพรุนเนี่ยเขาก็จะไม่แนะนำ เพราะว่า
ความดันเบาหวานที่คุมไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดไปอบสินแร่แล้วอุณหภูมิ 45 องศา
ความร้อน 45 องศา
ใช่ค่ะ มันจะทำให้วูบ
อ๋อ ทุกคนที่มาก็ต้องล้างตัวก่อนนะคะ น้ำจากไข่ อ๋อหัวทางนี้ใช่ค่ะ เข้าทางนี้ค่ะใช่ เปลี่ยนผ้าถุงแล้วค่ะหมีไม่ต้องกลัวนะทุกคนเขามีแบบ เชือกให้ด้วยแต่ว่าต้องมัดแน่นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาผ้าถุงมันโดนน้ำอ่ะมันจะหนักขึ้นนิดนึงเดี๋ยวมันจะร่วง ที่นี่ก็มี15บ่อนะคะเลือกแบบสนุกเลย เพิ่งไปบ่อนิลดำมาขอนั่งชิลแป๊บหนึ่ง วิวสวยมาก มีบ่อสมุนไพรนะคะ เป็นฟ้าทะลายโจร ช่วยแก้หวัดแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วย แล้วก็เถาเอ็นอ่อน เข้าไปอบนี้ อุ้ยหอมมาก อุ่นๆนะ มันไม่ได้ร้อนมาก พี่ต้อมหายไปไหน เดี๋ยวเขาหาเราไม่เจอแน่เลย หายไปไหน เดี๋ยวมานั่งเล่นตรงนี้กัน โอ้ตรงนี้ก็มีที่ให้นั่งเล่นอีกที่หนึ่งด้วย ชิลน่าดู อันนี้ก็จะเป็นบ่อชาจีนแล้วก็รังจืด มีชาจีน ลองลงเล่นบ่อชาจีน ทางเดินที่เนี่ยสวย เหมือนอยู่ในสนามเด็กเล่นผู้ใหญ่ ที่มีของสุขภาพ มาเล่นแล้วก็สุขภาพดี อันนี้บ่อน้ำแร่อุณหภูมิปกตินะคะ เอาไว้เป็นตัวจบ สวย มีน้ำพุให้เล่น แล้วก็มีตรงที่ให้นั่งพักด้วย บ่อน้ำนม บ่อน้ำโอ๊ะเฮ้ย เราแวะอันนี้กันก่อนดีไหม
ได้ดีค่ะ
บ่ออัญชัน Butterfly Pea Pool เป็นบ่อเล็กๆแต่น่ารัก บ่อถัดไป โอ้ยบ่อกาแฟก็ชอบ มีบ่อกาแฟนะคะ บ่อกาแฟก็หอม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นบ่อน้ำนมแหละ เป็นวิวที่เขาชอบที่สุด ทำให้ผิวเนียนกระจ่างใสแล้วก็กระชับรูขุมขน อ๋อน่าแช่มาก แล้วก็ได้เห็นวิวชัดด้วย ที่รักบอกจะได้ให้รักสิขออายุของเลย อยากไปแช่น้ำเย็นแล้ว มันเล่นได้แค่ไม่นานหรอกเพราะว่ามันร้อน พักดื่มน้ำ แล้วก็เดี๋ยวมาเล่นต่อ ให้ถุงไม่หลุดเพราะว่ามัดแน่นมาก ไม่บอกอะไรนะ ใบหม่อนหรือเปล่า น่ารักมาก โอ้ดูต้นไม้ สูง แต่อยากจุ่มกาแฟแป๊บนึง เพราะว่ารอบที่แล้วมา มีบอกกาแฟค่ะ เขาหอมกาแฟเลยนะ แต่เธอดูนะเธอจะเป็นจระเข้ อืม มีกางเกงใน
หนูจะเป็นหมา
<laughs> เป็นอยู่แล้วเพราะว่าเกิดปีหมา
หมาล่ะ โอ้ยสวย ดูสุขภาพดีเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
บาท ขับรถ เดี๋ยวเราจะไปแช่ต่ออีกนิดนึงนะคะ เราก็จะนั่งเรือกลับที่พักแล้วเพราะว่าเริ่มง่วงนิดนึง ชอบมากเลยค่ะที่นี่บรรยากาศดีมาก ห้องอาบน้ำแบบ open air เช่นเคย ไป ไก่ ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่ไก่ไก่ อาหารมาแล้ว น้ำพริกลงเรือ ต้มยำปลาคัง น้ำสับปะรด ปั่น อันนี้แกงป่าไก่บ้าน แล้วก็ข้าวผัดสับปะรด เยอะแยะเลย เจีย ไปว่ายน้ำกันค่ะ มันใหญ่ได้กว่านี้อีกนะ
ใหญ่มาก เอาไปเซลฟี่นะ
เนี่ย ที่เขาไปกินกับส้มตำอะ
อืม
อากาศสะอาดมากเลยค่ะทุกคน ให้ดูบรรยากาศรอบๆสระน้ำนะ นี่ อากาศสะอาดมาก ดีเนาะ สนุกไหม
สนุก สนุกไหมขอใส่ผมกันนะ <laughs> สนุกมากค่ะ
สนุกมากค่ะ
ชอบมากค่ะ
ชอบมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ คุ้มเนาะโหเดี๋ยว
ผม
โห โหใหญ่มาก ใหญ่มากนะ ต้องปลูกกี่ปีกว่าจะได้เท่านี้เนาะ
หลายสิบปี
สนุกจนแบบอยากมีสไลเดอร์เป็นของตัวเอง ฉันว่าอันเนี้ยต้นแชมพูแต่ว่า ไม่กล้าบีบ ฉันว่าใช่ฉันว่าจริง แล้วเราเล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับห้องกัน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะกลับบ้านแล้ว สนุกมากทุกคน คุ้มมากเลยที่นี่มีทั้งแพทั้งออนเซ็น แล้วก็สระว่ายน้ำ3ที่ มี ATV มี
อืม
Extreme ด้วยแต่ว่ารอบเนี้ยไม่ได้ไป เพราะว่าจะมาชิลค่ะ ไม่ได้มาใช้แรงเยอะขนาดนั้น แล้วก็สปาหินนิลดำสนุกมาก บรรยากาศเงียบสงบ อ๋อแล้วก็เมื่อกี้เรากิน ไก่ป่า ไก่ป่าแกงบ้าน ไก่บ้านแกงป่า เอออร่อยแล้วก็กิน ปลาคังต้มยำต้มยำปลาคังอร่อย แล้วก็ข้าวผัดสับปะรดก็อร่อยแต่ว่าเราไม่ได้พูดตรงนั้นเพราะว่าเขาเปิดเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์นะ <laughs> ฉันตีให้ดูเปล่า ถ้ามีไม้มันจะมีด้วยนะตึงตึงเปาะตึงตึงเปาะตึงตึงเปาะ
นี่มันลูกเสือเก่า
ตึงตึงเปาะ
เคยเป็นลูกเสือมาก่อน
สนุกดีเนอะมีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยอะ
ทั้งวันอะ สนุกมาก นี่มีของเล่นอีกเป็น10อย่างเลยนะยังไม่ได้ไปเล่นเลย
ใช่ต้องอยู่เป็นอาทิตย์แต่ถึงจะเล่นครบ เช้าแล้ว เดี๋ยวไปชงชา ก่อน เอาชาไหม ชาเขียว เราจะกลับกันแล้วนะคะทุกคน เย้ มีความสุขมากเลย นี่ก็กำลังแต่งตัวแล้วก็เก็บของค่ะ ขอบคุณที่ River Kwai นะคะ สร้างสถานที่ได้ชิลสวยแล้วก็ผ่อนคลายมาก นี่ชุดกลับบ้านของเรา ให้ดูบรรยากาศครั้งสุดท้าย ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงแล้วค่ะ ช่วงนี้น้ำขึ้นเดือนมีนาคม อากาศตอนกลางวันก็ประมาณ 37 องศาก็ร้อน แต่ถ้าไปเล่นน้ำก็จะชิลๆ บ่อที่มันเป็นอุณหภูมิปกติค่ะ ก็จะเย็นสบาย ครั้งหน้าอยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็ชอบไม่ชอบตรงไหนก็บอกกันได้นะ ส่วนใหญ่กิฟก็จะชอบที่ธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็กิจกรรมที่มันได้สุขภาพด้วยสนุกด้วย ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ยังไม่อยากกลับเลย เดินมาชมวิวรอบสุดท้าย ผีเสื้อสีขาว ขอบคุณที่นี่ ขอบคุณทุกคนที่สร้างที่นี่แล้วก็สถานที่ดีมาก ต้องไปจริงๆแล้ว วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนเห็นไหมผีเสื้อเยอะเลย Oh, I'm so happy. ว้าว รู้สึกเหมือนถูกบอกรักเลยอ่ะ ดูสิผีเสื้อเยอะมาก